และแน่นอนเรามี topic คุยกันวันนี้
อะไรฮะ
ปกติเราจะคุยเรื่องสนุกสนาน
อืม
วันนี้เราขอชวนคุยเรื่องประสบการณ์ความเสี่ยง
คุณมีไหมเคยไหม
พูดจริงๆนะ เคยแบบสั่นอย่างนี้เลย
สั่งขนาดนั้นเลยเหรอเรื่องอะไร
เสี่ยงเซียมซี
อ๋อ
เป็นไงน้อง
เสี่ยงเซียมซี
เสี่ยงเซียมซี
อ๋อเรื่องไม่ใช่ประสบการณ์เสี่ยงแบบเสี่ยงตายเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางอะไรเงี้ย
ผมเนี่ย เป็นวัยรุ่นที่ไม่ได้มีชีวิตโลดโผนสักเท่าไหร่ ผมถามพี่แจ๊ดดีกว่า
ครับ
ว่าประสบการณ์เสี่ยงเนี่ยคุณมีไหม
ส่วนใหญ่ที่เล่าทุกครั้งนะเป็นเรื่องจริงตลอดไม่มีเรื่องเล่น
เล่าให้ฟังหน่อยพี่
ก็พาผู้หญิงเข้าโรงแรม
อุ้ยเรื่องนี้น่าสนใจ
พาผู้หญิงเข้าโรงแรม
ตอนนั้นกี่ขวบ
กูน่าเข้าตอน6 ขวบแหละโรงแรมอ่ะ
อยากรู้ว่านานหรือยังไง
ไม่นานมาก
ตอนวัยรุ่น เป็นไง
ไม่นานมาก อยู่แจงกันด้วย
อุ้ย
พาผู้หญิง เข้าเจแปนไม่เคยเล่าให้ใครฟังนะพาผู้หญิงเข้าโรงแรมเจแปนทาวน์แถวบ้านใหม่ ยังไม่ทันทำอะไรนะ มีเสียงโทรศัพท์ ในห้องเราดัง กริ๊งเราก็รับเราก็คิดว่าพนักงานโรงแรม ฮัลโหล เสียงเมียไหม ฮัลโหล ตกใจอ่ะ
พี่แจงนะพี่แจง
ฮัลโหล เราก็ฮัลโหล ไอ้แจ๊ดมึงอยู่เจแปนทาวน์ใช่ไหม
อุ้ย
ปากสั่นเลยอ่ะ
สาวนี่อยู่ในห้องนะสาวที่พี่พาขึ้นมา
มึงอยู่กับผู้หญิงที่เจแปนทาวน์ใช่ไหม ชั่วโมงนั้นก็ต้องยอมรับแล้วอ่ะ ใช่ เมียพูดประโยคตกใจเลย
ว่า
โอเคมึงอยู่ที่เดียวกับกู นั่นแหละเป็นงั้นไปอ้าววันนี้นะ เราก็ จะมา พบกับแขกรับเชิญของเรานะฮะแขกรับเชิญของเราวันนี้บอกกันเลยว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับผม
ไม่เคลียร์เรื่องเจแปนทาวน์ให้จบก่อนเหรอ
เนี่ยมึงต้องอยู่ให้เป็นนะครับผม
ตอนนี้ความรักโอเคไหม
ก็ปกติดีครับเฉยๆทรงๆ
นี่ ทรงๆ
ควบคุมได้
จริงนะถ้าผมเป็นผู้หญิงนะผมนัดเดทกับก้าวครั้งแรกนะไปห้างนะผมจะใส่แต่ท่อนบนอย่างเดียวเลย พร้อมตรงไหนก็ได้อะ คอนเทนต์ดีนะ
ใช่ดีมากสนุกมาก
ไว้เชิญพี่สองคนไปออกได้ไหมคะ
ได้
ได้ คือในรถเลยนะ
ค่ะอะไรในรถคะ
คุยกันในรถไง
คุยให้เคลียร์คุยในรถ
ถ่ายในรถก็รู้ อะไรอ่ะว่าคิดว่าอะไร
ก็ไม่รู้พี่พูดไม่เคลียร์ไง
ตกใจเลย ฮะก็บอกในรถเลยใช่ไหมเขาบอกว่าถ่ายในรถใช่ไหมก็ถูกปะล่ะ
แล้วปกติเคยในรถไหม
ไม่เคยในรถ
ไม่เคยนะ
ไม่เคยใต้ท้องรถ
คุณมีตลกไอดอลในดวงใจไหม
เอายุคนี้เลยอ่ะยุคนี้
ยุคนี้
เอาแบบว่ายุคนี้ที่แบบ
พูดแล้วอ๋อเลย
ที่กำลังแบบแรงๆเลยอ่ะวันตลกอ่ะรุ่นอ่ะ
รุ่นอ่ะร้องเพลงก็ได้
ตลกวัยรุ่นประมาณ
ร้องเพลงก็ได้ทำยูทูบเบอร์
นั่นแหละ
แล้วก็ทำวงของตัวเองด้วย
นั่นแหละ
จ๋องแจ๋ง
ไม่ถึงกูแหละเอาจริง กูส่งให้ถึงบ้านเลยมึงไปจีนจุ้งจ่องแจ๋งอะไร นี่ไม่มีใครรู้จักเลยล่ะ ไอ้บ้า
แต่เอาจริงๆคุณเก่งนะพี่แจ๊ดชมผมชมคนให้ผมฟังตลอด
จริง จริงๆเอาอันนี้ผมไม่ได้ยอพี่ชายตัวเองนะนี่คือไอดอลของเราแล้วก็เราก็เดินตามทางแต่คือทางของเราอะจะไม่เป็นอย่างนั้นแน่ๆไอ้ที่จะ เฮ้ยมึงอยู่ไหนอ่ะ
เออ
มึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะไม่มีแน่ๆ
ไม่มีเจแปนทาว
ไม่มี
เงียบเชียบเลยทีเดียวนะฮะครับผม